กรณีของการเปิดประเด็นเรื่องของทางคุณ
วิโรจน์
วิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยนะคะ คือเมื่อวานนี้เนี่ยมันก็มีเสียงสะท้อนออกมาจากทางคนใน
คนกันเองอ่ะ
คนกันเองอ่ะใช่คนกันเองเนี่ยนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือทาง คุณ
ยิ่งชีพ
ยิ่งชีพอัจฉานนท์หรือว่าไอลอเนี่ยนะคะก็ออกมาโพสต์ข้อความพูดถึงการเปิดตัวคุณวิโรจน์ประมาณว่าผิดหวังนะ ผิดหวังแกบอกว่า แกเคารพในตัวคุณวิโรจน์นะคะเพราะว่าเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็พร้อมชนตามแคมเปญที่ว่าไว้ การที่มาลงผู้ว่ากทมก็มีต้นทุนของประเทศที่ต้องเสียสสที่อภิปรายดีคนหนึ่งออกไป ในอันนี้ในมุมมองคุณยิ่งชีพนะ ใครจะหาว่าจะตัดคะแนนกันเองไม่มียุทธศาสตร์ก็ว่ากันไปก็แล้วแต่พรรคจะตัดสินใจยังไงก็เรื่องของเขาแต่ติดใจการวางแคมเปญ การวางแคมเปญของพรรคก้าวไกลที่ปูมายาวเป็นเดือนปูมาแบบมั่นใจมากแต่ละคนในพรรคบอกว่าให้รอวันที่ 23 พูดเหมือนแบบจะยิ่งใหญ่อะ
ครับ
แล้วเปิดมาต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆแล้วบอกว่าใหม่ชัดโดนแต่พอเปิดมาทีคุณยิ่งชีพบอกว่า ไม่ใหม่
ไม่ไหม
ไม่ใหม่ แล้วคุณชีพบอกว่าเข้าใจได้ว่าพรรคอาจจะไม่มีคนที่ดีกว่าเด่นกว่านี้กล้ามาลงกับพรรคที่ท้าชนกับสถาบันซึ่งจะถูกยุบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้และไม่มีเงินจะให้แต่ถ้าคนของพรรครู้อยู่แล้วว่าจะเป็นวิโรจน์จะบิ้วแคมเปญนี้มาอย่างยาวนานทำไม แท็กติก PR เหมือนจะแหลมคมทำให้เกิดบทสนทนากันได้ทุกโต๊ะคนก็สนุกที่ได้คาดเดากันต่างๆนานาแต่พอเปิดมาแล้วมันไม่ใหม่ไม่เซอร์ไพรส์ไอ้ความพยายามที่บิ้วมานานให้คนอยากรู้ก็เลยมาเป็นเข็มทิ่มแทงตัวเองว่าโถเอ้ยก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นานะคะ แล้วก็คุณยิ่งชีพยังบอกว่า มันยังกลับได้ผลตรงกันข้ามกลายเป็นภาพลักษณ์ว่าเป็นพรรคที่ไม่มีตัวเลือกไม่มีของใหม่แล้วแต่วางตัวหน้าหมั่นไส้เหมือนใหญ่โตถ้ารู้ว่าไม่มีตัวเลือกใหม่ก็ควรจะวางแผนเปิดตัวธรรมดาธรรมดาขายนโยบายขายความตั้งใจอย่าขายตัวคนอย่าขายว่าหน้าตาดี ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครแต่เห็นแผน PR งวดนี้แล้วอาจจะทำให้พรรคล่มจมได้
ฮะ
นะคะ
นี่เป็น ความเห็นจากต้องบอกว่าคนกันเองแล้วเวลาพูดเนี่ยมันสะท้อนถึงความเป็นกันเองเป็นพวกเดียวกัน
คนกันเอง ค่ะ
อะไรรู้ไหมคุณอธิยา
ค่ะ
เป็นพรรคที่กล้าท้าชนสถาบัน ถ้าเราพูดเนี่ยจะหาว่าโจมตีแต่นี่ผู้จัดการไอลอพูดเองนิยามเองว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่กล้าท้าชนสถาบันสถาบันนี่คืออะไรสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ คือจุดยืนก็ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่ เมื่อกี้คุณยิ่งชีพวิเคราะห์เอาไว้เนี่ยนะครับซึ่งก็ตรงกับที่ผมมองว่า คือด้านหนึ่งเนี่ยมันมีคนมองแบบนี้การที่ได้คุณวิโรจน์มาเนี่ยเอาแหละส่วนหนึ่งคุณวิโรจน์จะมีความ เหมาะสมในมุมมองของพรรคก้าวไกลก็สุดแท้แต่อีกมุมหนึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าอะไรรู้ไหม วันนี้เนี่ยกระแสของพรรคก้าวไกลในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ได้ดีเหมือนตอนที่พรรคอนาคตใหม่มาใหม่ๆตอนเลือกตั้งใหญ่
อืม ค่ะ
เมื่อกระแสไม่ดีเนี่ย คือคนอยากจะลงผู้ว่ากทมเนี่ยมี
ค่ะ
แต่จะลงไปสีเสื้อไหนอะไรเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าลงแล้วโอกาสชนะมี
อืม
ถ้าลงไปในพรรคที่กำลังเป็นขาลงจริงๆที่ไม่ใช่แบบ
ค่ะ
ทำโพลชนะทุกโพลนะแต่ว่าเลือกตั้งจริงเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
คนก็จะคิดหนักนะเช่นไปทาบทามนักธุรกิจ กอไก่
อืม
ซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์เปิดมาคนฮือฮาเนี่ยนะโดยตัวเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วเนี่ยแต่มาลงในพรรคที่กำลังขาลงเนี่ยเขาก็ต้องคิดเยอะ
ค่ะ คือต้องคิดหลายอย่างนะคะพรรคนี้มีจุดยืนแบบนี้ก็ต้องคิดว่าเอาละตัวเขาถึงแม้จะลงในการทำงานให้กับกทมเนี่ยแต่ว่าลงในนามของพรรค
อืม
เพราะฉะนั้นแปลว่าคนก็จะตีความว่าผู้สมัครคนนี้ก็ต้องมีจุดยืนเดียวกันกับพรรคด้วย
ฮะ
แล้วก็อย่างที่คุณวรเมธบอกว่าถ้าลงในนามของพรรคที่ในช่วงนี้ประเมินแล้วเนี่ยมันขาลงและในพื้นที่กทมด้วย มันคุ้มกับการที่จะไปลงตรงนั้นหรือเปล่า
เอาง่ายๆนะ
ค่ะ
ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์สมมติผมเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งนะผมไม่ใช่ปรเมศนะเป็นในกในขอเนี่ยถูกทาบทามไปลง
ค่ะ ค่ะ
ในพรรคก้าวไกล
ค่ะ
แล้วสมมติผมตัดสินใจโอเคสวมเสื้อพรรคก้าวไกลเวลาเดินไปหาเสียง
ค่ะ
นะในชุมชนในบ้านจัดสรรแห่งหนึ่งแล้วไปเจอ ชาวบ้านที่แบบที่ไหนแบบที่คุณธนาธรไปเจอที่ภูเก็ตอย่างนั้นอ่ะ
คุณเพชรก็เจอทีมงานคุณเพชรก็เจอ
ที่หลักสี่อย่างนั้นน่ะ นะ ผมจะทำหน้ายังไง นะแล้วคนคะแนนของคนกรุงเทพเนี่ยมี ผู้ว่าได้คะแนนเป็นล้านนะล่าสุดนะที่เลือกตั้งกันเนี่ย
ค่ะค่ะ
ว่าเนี่ย ก็จะมีทั้งคนที่ส่วนใหญ่เขาก็ยังรักและเทิดทูนสถาบันอยู่เนี่ย
อืม
และที่สำคัญเนี่ยคุณลองนึกง่ายๆนะถึงวันสำคัญที่จะต้องตกแต่งประดับประดาพระบรมฉายาลักษณ์ให้สวยงามทั้งเมืองเนี่ย
โอ้จะทำไหม
วันที่5 ธันวาคมวันเฉลิมพระบาทเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับกทมซึ่งมีปกติเขาก็จะทำเฉลิม
โอ
วันต่างๆให้สมพระเกียรติถูกไหม
้ แล้วอย่างเงี้ยเมื่อพรรคมีจุดยืนแบบนี้เหมือนที่คุณ yingcheep บอก
อ่า
พรรคมีจุดยืนในการต่อต้านสถาบัน
อ่า
แล้วถ้าได้ผู้ว่าที่มาจากพรรคที่ต่อต้านสถาบัน จะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น
อืม
ก็น่าคิด
เนี่ยเพราะคือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นองค์ประกอบของชีวิตคนไทย
อืม
นะฮะ
ค่ะ
งานสำคัญสำคัญต่างๆเนี่ย
ซึ่งก็น่าจะเป็นไปได้มากแล้วล่ะว่าการที่คนนอกพรรคจะตัดสินใจมาลงตรงนี้เนี่ยจะต้องคิดสละตะกันแบบหลายตลบเลยนะคะ
อืม
อาจจะเป็นไปได้ว่าสุดท้ายแล้วหาคนไม่ได้
หาคนไม่ได้
ก็เลยต้องเอาดาวเด่นในสภาอย่างคุณวิโรจน์
อ่า
ลักขณาอดิศรซึ่งถือว่า พูดชื่อมาเนี่ยเอาล่ะคนก็รู้จักอ่ะ
ก็แกอภิปรายบ่อยอภิปรายเสียงดังว่าอภิปรายในประเด็นที่มันแหลมคมแต่ส่วนเนื้อหาจริงเท็จอะไรยังไงเนี่ยนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะ
รู้จักคุณวิโรจน์อ่ะ ค่ะ แล้วแกก็อยู่ในหน้าสื่อตลอดเวลาเวลาแกแสดงความเห็นอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าก็คือว่าในเมื่อหาคนไม่ได้ก็เอาคนกันเองนี่แหละ
ครับ
แต่เปิดตัวมาใหม่ชัดโดนหรือเปล่านี้คนกทมจะเป็นคนตัดสินใจนะคะแวะไปค่ะ
คุณผู้ชมถามว่าอย่างนี้ต้องเลือกสสแทนคุณวิโรจน์ไหมครับคุณวิโรจน์เป็นสสบัญชีรายชื่อ
ค่ะก็
ไม่ต้องเลือกเลื่อนมานะครับลำดับถัดไปเนี่ย
เลื่อนมาค่ะ ค่ะ
คนที่อยู่ถัดไปนี่รอแล้ว เพราะว่าก็ต้องเลือกลำดับที่สมมติคุณวิโรจน์ในลำดับที่20 ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อนาคตก้าวไกลได้กี่คนน่ะคนท้ายสุด
ค่ะ
ที่จ่อคิวอ่ะจ่อคิวจากท้ายสุดนะก็จะขยับขึ้นมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ